มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว มีพื้นที่โดยรอบมหาวิทยาลัยปกคลุมไปด้วยต้นไม้ เล็กใหญ่ ให้ร่มเงา สร้างความร่มรื่น ขณะเดียวกันปริมาณของใบไม้ที่ร่วงลงสู่พื้นก็มีจำนวนมากเช่นกัน แต่กลับไม่ได้สร้างปัญหา หากแต่จะสร้างประโยชน์ ภายใต้นโยบายส่งเสริมและสนับสนุน การพัฒนามหาวิทยาลัยสีเขียว ในการรีไซเคิลใบไม้ร่วง ใบไม้แห้ง ใช้ในการบำรุงต้นไม้ในมหาวิทยาลัย สำหรับวิธีการทำปุ๋ยหมักจากเศษหญ้าและใบไม้แห้งแบบไม่กลับกอง ซึ่งมีวิธีการที่ไม่ยุ่งยาก วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เศษหญ้าแห้งและใบไม้ สอง มูลโค สาม น้ำหัวเชื้อ อี เอ็ม สี่ ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ยูเรีย และ ห้า น้ำ วิธีการทำปุ๋ยหมักจากเศษหญ้าและใบไม้แห้งแบบไม่กลับกอง จะเริ่มจากการนำหญ้าแห้งและใบไม้ ไปคัดแยก นำเศษขยะ หลอดน้ำดูด ถุงพลาสติกออกให้เรียบร้อย ก่อนที่จะนำเศษหญ้าและใบไม้ มาเทกองให้เป็นสี่เหลี่ยม ความสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร และเอามูลโคที่บดละเอียดแล้ว มาโรยทับบนกองหญ้าและใบไม้ โดยใช้มูลโคประมาณ สามถึงสี่ กระสอบ หลังจากนั้นนำปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรือปุ๋ยยูเรีย มาโรยบนมูลโคอีกครั้ง โดยใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรือปุ๋ยยูเรียประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมต่อชั้น หลังจากนั้นนำ อี เอ็ม ไปผสมกับน้ำเปล่า และนำมารดบนกองปุ๋ยแบบให้พอชุ่ม ทำขั้นตอนเหล่านี้สลับกันไปมาประมาณ สี่ถึงห้า ชั้น จนได้ความสูงของกองปุ๋ยหมัก หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง เมตร การรดน้ำกองปุ๋ยหมักหลังจากทำกองปุ๋ยเสร็จ ให้สังเกตความชื้นของกองปุ๋ย โดยการเอามือหรือเครื่องวัดอุณหภูมิวัด ถ้ากองปุ๋ยมีความชื้นต่ำก็ให้รดน้ำให้พอชุ่ม หลังจากนั้นรอประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันก็สามารถนำปุ๋ยหมักมาใช้ได้ การนำไปใช้ก็นำปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปโรยไว้ตามโคนต้นไม้รอบๆต้นได้เลย ต้นไม้ที่ได้รับปุ๋ยหมักก็จะอุดมสมบูรณ์แข็งแรง ออกดอกเป็นจำนวนมาก และทำให้รอบๆบริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเป็นสีเขียว